เอามาฟังข่าวโลกกันนะครับเป็นยังคงเป็นเรื่องของความขัดแย้งในตะวันออกกลางคุณผู้ชม กลุ่มฮิสบอลลาห์นะครับก็ได้ทำการโจมตีจากเลบานอนนะครับใส่อิสราเอลทั้งด้วยโดรนแล้วก็จรวดนะครับเพื่อเป็นการตอบโต้ข่าวก่อนหน้านี้ที่ว่าอิสราเอลนั้นได้สังหารผู้บัญชาการระดับสูงของฝ่าย ฮิสบอลลาห์นะครับ ความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและเฮซบอลลาห์ที่อิหร่านหนุนหลังนี้ยกระดับขึ้นมาหลังจากที่รัฐบาลกรุงเทลอาวีฟส่งกองทัพโจมตีฉนวนกาซาเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วก่อนที่จะรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดกระแสความกลัวว่าสถานการณ์นี้จะกลายมาเป็นสงครามเต็มรูปแบบที่ทั้งสองฝ่ายนั้นเคยบอกว่าไม่อยากที่จะให้เกิดขึ้นนะครับรายงานข่าวระบุว่าแม้เหตุความรุนแรงล่าสุดนี้จะเกิดขึ้นใกล้ๆชายแดนอิสราเอลและเลบานอนเสียงดังขึ้นจากคลื่นกระแทกหรือว่าโซนิกบูมนั้นยังคงดังไปทั่วกรุงเบรุตและส่วนอื่นๆของเลบานอนที่ไกลออกไปติดต่อกันถึงสองวันแล้วนะครับปรากฏการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อเครื่องบินรบของอิสราเอลบินด้วยความเร็วทะลุความเร็วเสียงไปตามจุดต่างๆตามรายงานของสำนักข่าวแห่งชาติเลบานอนนะครับกลุ่มเฮซบอลลาห์อ้างว่าได้ยิงได้ยิงจรวดกว่าสองร้อยลูกและส่งฝูงโดรนไปโจมตีเป้าหมายทางทหารของอิสราเอลเพื่อตอบโต้การสังหารโมฮัมหมัดบัสเซอร์ ผู้บัญชาการของกลุ่มติดอาวุธกลุ่มนี้เมื่อวันพุธนะครับโดยผู้บัญชาการผู้นี้คือหนึ่งในทหารระดับอาวุโสสูงสุดคนหนึ่งของเฮซบอลลาห์ที่ถูกสังหารโดยอิสราเอลในการเผชิญหน้าระหว่างสองฝ่ายครั้งนี้นะครับ ฝ่ายกองทัพอิสราเอลกล่าวว่ามีการตรวจพบจรวดสองร้อยลูกและเป้าหมายทางอากาศต้องสงสัยกว่า ยี่สิบ เป้าหมายข้ามมาจากฝั่งเลบานอนติดเขตอิสราเอลโดยระบุว่าระบบป้องกันการโจมตีทางอากาศและเครื่องบินรบสามารถสกัดการโจมตีดังกล่าวได้จำนวนหนึ่งนะครับ หน่วยงานฉุกเฉินของอิสราเอลรายงานว่าไม่พบผู้บาดเจ็บจากการโจมตีดังกล่าวขณะที่กองทัพอิสราเอลกล่าวว่าโดรนบางลำและเศษซากจากการโจมตีสกัดนั้นตกลงมาและทำให้เกิดเพลิงไหม้นะครับ ด้านฮาเซมซาฟิดีนเจ้าหน้าที่อาวุโสของเฮซบอลลาห์กล่าวว่าการตอบโต้เป็นชุดๆจะดำเนินต่อไปอีกและจะเดินหน้าโจมตีเป้าหมายใหม่ๆที่ศัตรูไม่คาดคิดมาก่อนนะครับ แม้สหรัฐจะส่งทีมนักการทูตระดับสูงไปช่วยเจรจาลดระดับความตึงเครียดแต่ว่าการสู้รบก็ยังมีอยู่นะครับเฮซบอลลาห์กล่าวด้วยว่าตนนั้นจะไม่หยุดยิงตราบใดที่อิสราเอลนั้นยังคงโจมตีใส่ฉนวนกาซาครับ
ครับความเคลื่อนไหวต่อไปครับยังอยู่ในพื้นที่ตะวันออกกลางครับเจ้าหน้าที่อิสราเอลกำลังพิจารณาคำตอบจากฝ่ายกลุ่มฮามาสต่อร่างข้อเสนอหยุดยิงฉบับล่าสุดที่มีเงื่อนไขการปล่อยตัวประกันในกาซารวมอยู่ด้วยครับ ทำเนียบนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูเปิดเผยว่าอิสราเอลได้เริ่มศึกษาแนวความคิดบางอย่างที่กลุ่มฮามาสส่งให้กับตัวกลางการเจรจาจากกาตาร์แล้วโดยระบุในแถลงการว่าผู้ไกล่เกลี่ยข้อตกลงเกี่ยวกับตัวประกันได้ส่งคำตอบของทีมเจรจาฮามาสต่อร่างข้อตกลงมาให้อิสราเอลกำลังตรวจสอบคำตอบและจะตอบกลับไปยังผู้ไกล่เกลี่ยต่อไป ทีมผู้ไกล่เกลี่ยที่มาจากกาตาร์อียิปต์และสหรัฐได้ร่วมทำงานกันเป็นเวลาหลายเดือนเพื่อบรรลุเนื้อหาของข้อตกลงที่จะนำไปสู่การปล่อยตัวประกันทั้งหมดเป็นอิสระพร้อมๆกับการยุติสงครามที่กำลังจะเข้าสู่เดือนที่สิบนี้โดยสิ่งที่ฮามาสนำเสนอมาในวันพุธนั้นมีรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับข้อเสนอสามขั้นตอนที่ประธานาธิบดีโจไบเดนนำเสนอเมื่อปลายเดือนพฤษภาคมด้วยครับ ก่อนหน้านี้องค์การสหประชาชาติเพิ่งแสดงความกังวลต่อคำสั่งของอิสราเอลให้ประชาชนอพยพออกจากพื้นที่ขนาดใหญ่ในเขตเมืองคานยูนิสและเมืองราฟาซึ่งกินบริเวณราวหนึ่งในสามของฉนวนกาซาและจะส่งผลกระทบต่อพลเรือนได้มากถึง สองแสนห้าหมื่น คน ด้านอันเดร เดอโนเมนิโกหัวหน้าสำนักงานกิจการมนุษยธรรมของ ยู เอ็น ในเขตปกครองปาเลสไตน์กล่าวว่าสิ่งที่เราได้เห็นในช่วงสองวันที่ผ่านมาตั้งแต่บ่ายวันจันทร์เมื่อมีการออกคำสั่งอพยพคือเราได้เห็นการหลั่งไหลของผู้คนออกมาอย่างต่อเนื่อง
بضله آمن بالمرة.
เดอโดเมนิโกบอกกับผู้สื่อข่าวผ่านการแถลงข่าวออนไลน์เมื่อวันพุธจากนครเยรูซาเล็มว่าหน่วยงานความช่วยเหลือของ
نزحنا أكثر من
ยู เอ็น และหุ้นส่วนทั้งหลายได้ปรับกระบวนการทำงานให้เริ่มต้นใหม่หลังอิสราเอลออกคำสั่งดังกล่าวออกมาและระบุว่าการนำส่งความช่วยเหลือสำหรับเราแล้วคือความยากลำบากรายวันจริงๆด้านอิสราเอลเฝ้าบอกชาวปาเลสไตน์ให้อพยพออกจากหลายส่วนของฉนวนกาซาครับก่อนจะดำเนินปฏิบัติการโจมตีทางทหารโดยรัฐบาลเทลอาวีฟกล่าวว่าเพื่อปกป้องพลเรือนจากสงครามแต่การอพยพทั้งหลายที่เกิดขึ้นควบคู่กับการต่อสู้ที่ดำเนินมาตลอดหมายความว่าประชาชนต้องลี้ภัยหลายต่อหลายครั้งเพื่อความปลอดภัยครับ ด้านหัวหน้าสำนักงานกิจการมนุษยธรรมของ ยู เอ็น กล่าวด้วยว่าสหประชาชาติประเมินว่าชาวปาเลสไตน์เก้าในสิบคนในกาซากลายมาเป็นผู้พลัดถิ่นอย่างน้อยหนึ่งครั้งขณะที่บางคนต้องเผชิญภาวะเช่นนี้ถึงสิบครั้งนับตั้งแต่สงครามอิสราเอลฮามาสปะทุขึ้นเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วเดโดเมนิโกกล่าวว่าภายใต้คำสั่งครั้งล่าสุดนะครับคนส่วนใหญ่ได้มุ่งหน้าไปยังพื้นที่ริมชายฝั่งที่เป็นพื้นที่อิสราเอลจัดตั้งเอาไว้เรียกว่าเขตปลอดภัยแต่พื้นที่ดังกล่าวก็แออัดและล้นหลามนะครับแล้วก็มีน้ำสะอาดให้ใช้ไม่มากรวมถึงมีห้องน้ำและบริการพื้นฐานที่น้อยและจำกัดโดยเขาระบุว่าในกาซานั้นไม่มีที่ไหนและไม่มีใครที่ปลอดภัยแต่ก็ได้ย้ำเช่นนั้นเราได้เห็นปฏิบัติการทางทหารและการยิงถล่มซ้ำแล้วซ้ำเล่าแม้ในใจกลางของเขตปลอดภัยทางมนุษยธรรมที่อิสราเอลประกาศจัดตั้ง ทั้งนี้ครับสงครามกาซาเริ่มต้นเมื่อฮามาสโจมตีทางตอนใต้ของอิสราเอลเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมทำให้มีผู้เสียชีวิตประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คนและมีคนถูกจับเป็นตัวประกันกว่า สองร้อย ห้าสิบ คนตามข้อมูลจากทางการอิสราเอล ส่วนการโจมตีโต้กลับของรัฐบาลเทลอาวีฟนั้นได้สังหารผู้คนไปแล้วเกือบ สามหมื่นแปดพัน คนตามการเปิดเผยของกระทรวงสาธารณสุขของกาซาที่บริหารงานโดยกลุ่มฮามาสขณะที่พื้นใหญ่พื้นที่ส่วนใหญ่ของการปกครองในเขตปาเลสไตน์นั้นก็เหลือแต่ซากปรักหักพังครับ